ดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะฮอดเทือนฮอดซ่าแหละบาดนี้
เก่าบ่ มีปัญหา
ขอบใจดีอุปถัมภ์คำสู้เบิดสุหมองสุบอนที่
ขนเครื่องลงให้เอื้อเพิ่นก่อนเดี๋ยวเพิ่นอยากลง
เนาะ
เมียนสั่งทางเพิ่น
เพิ่นตากแดด
เอาเอ้ยอันนั้นลงก่อนเออเอาเครื่องลงเอาเอาเอ้ยลงเนาะนมพูละสองแพ็คสองโลป้อ
นมนี่ให้กินแต่เมียเด้อ
แม่นผัวบ่ต้องกินกะยาผัวบ่กินกะยาผัวน่ะ
หัวก็ไม่กิน วาตวีกินก็บ่ได้บ่โอ
บ่
้
กะพี่ให้กะพี่
ได้บ่
เอาตรงนี้อยากกินไปกิน
บ่บ่เอ้ยบ่ต้องย่อก็ได้
ได้
แม่นบ่ย่อให้บ่ตะบี้ย่อ
เออมาลุงก่อนเจ้ามา
เอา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 วันลงก่อนนะเอาลงก่อนแล้วจากลงเนี่ยเอา
มา
เอาสลาจับคนเขาสิอุ้มลงเซ็ตบาทให้ได้บาท
ระวังจับกล้องจะขึ้นเลย
คอยได้คอยได้พลาดได้
เรือสว่างเสียอุ้มบ่เอามาอุ้ม
บอกว่าต้องมีจบลงก็ได้เพิ่น
โอ้ยคอยคนเดียวบ่ได้ได้
โอ้ยเออจับจับจับเอาจับเจือนี่สิโจม
คอยได้ไง คอยก่อน
สิโจมจะพาจะพา
อืม
โอ
ตอนนี้ลูกออก้สิเดี๋ยวไปห้องหมออีกแล้วบาทนี่เด้อ
สาวกึม
นั่งลงก่อนนั่งลงดี
สาวกึมซื่อๆเด้อสาวกึม
หาน้องอะไรไป
เด้อบ่ได้เอาน้องอะไรไปพี่น้อง
น่าสน
ฮะ
หาน้องอะไรพาไปเหรอ
ๆไปได้อยู่บ่เห็นหุ่งอยู่บ่
เออ
โดยมาเสิร์ฟให้น้อง
เกิดขึ้นในน้องเฮ้ยขึ้นไปเอาน้อง
ไปน้องโตขึ้น
น้องตัวขึ้นไปเอา
โอ้ย
บ่ใส่ก็ยาเกิบมันใกล้เคียงขึ้นรถ
อ่าอ่า
ทุกคนเบา
เปิดเบา
ปวดเบา
เบา
เออไปไป
เห็นหุ่งอยู่บ่เห็นหุ่งอยู่บ่
อย่าบอกเด้อว่าฉันลายสิบไทยเอาแล้ว
เอ๊ะจะเข้าห้องน้ำ ไปสิจะเข้าห้องน้ำเอาเอง
ไฟเบา บอกว่า
ของน้ำเอง
เลย
เห็นหุ่งอยู่เนาะ
ไปไป
โดยเอาไปไป
ไปไป
ถุงยางนะ
เจ๊
แต่สุดเอ้ยหักซื้อใหายงามว่าสันพี่น้องเอ้ย
เพื่อนไปแล้ว
เติมมาแล้ว บ่ได้จังซักเอาแผบกระซื้อให้แล้วค่ะเดมีมาพวกมาดิ
ทั้งนมทั้งปลากระป๋องทั้งข้าวสาร
โอ้มีอีกได้นี่
ข้าวสารอาหารแห่งที่สำคัญ
เจ๊น้อยๆเด้
แผบสบู่ยาสีฟัน
มีแฟบ
แบบสบู่ยาสีฟันยาสระหัว
สบู่ยาสีฟันเนาะ
โอ้ปวดยิ้ว
เกือบมาครบเฮ็ดจังไดเลย
ข้าวสารอาหารแห้ง
ปวดเหี่ยวเฮ็ดจังไดเลยเอ้ย
ทำนะ
ให้ผัวพาไปบ่
เด้อเป็นความแล้วปวดนี่เอาเข้าน้ำเลย
อ่า
อืมให้ผัวพาไปบ่หรือว่าจังไดไปเองไม่มีหยังแน่ที่เสียมีแนวเสียอยู่บ่เช็คมันดูปวดมันดูคือว่ายันมันเหี่ยมันหาย
มาส่งเพื่อนของเพื่อนซานเนาะพี่เนาะหลังจากที่กวดแล้วเนาะไปหาด็อกเตอร์เพิ่นกับวินิจฉัยโรคเรียบร้อยเป็นหยังเป็นหยังเนาะกสิมาชี้แจงสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะให้ FC ที่หักแพงทุกคนฟังเนาะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าให้เฮาเป็นสะพานบุญเพิ่นก็อยากฮู้ข่าวเพิ่นเนาะอ่ะไฟสิย่อขึ้นเอาขึ้นเอาย่อขึ้นบ่ตัวบี้มาย่อบ่สิงเฮ็ดหุ่งอยู่แม่นบ่
อัน
เอาย่อเข้าไปเออเอาเอาให้สว่างเป็นคนย่อซอย
เออเก็บพูดเลยเก็บไปไว้พูดเออ
เออ อวยพรในสว่างน้ำแล้วเจ้าก็ให้ได้แผ่นปูหูได้สู้ผู้งามเด้อว่าสิ <laughs> มาคนซอย เออ
ระวังเพิ่นก็ยังโสด
เออยังสูง
รถซอกกึมกาเนาะพี่น้องเอ้ย
ไม่เมียตายป้าลูก
เข้ามาป่าไม่ขูดถูเบิดแล้ว สีรถไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็หากะสามสิบเอ่อสามหาเนาะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เป็นยังก็บาโตบี้
อายุเพิ่นก็ฮักก็ต้องหา
ฮากะ
อายุอานาม
ก่อน
ฮากะ
กำลังขึ้นสาว
ฮากะสิบแปดสิเข่า
สิบแปดแจ็คเทือนอบอกตัวบี้
แปดสอง
ว่าสิบแปดสองเทื่อก็คือยังสิบแปดเทื่อหนึ่งได้ตัวพี่เลย
โอ้บอโตบี้เก่งหรือเปล่าอ้าวเป็นกำลังใจบอโตบี้พี่น้อง
อ่าแล้วแล้วไอ้ แล้วไอ้เขาจัดเรียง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 
เอาจะไปก่อนเด้อ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อนเนี่ยอ้าวอ้าวเนี่ยเอา
โอ้
จับคนใดให้หน่อย
อ่าคุณคือ
จับเด้อว่าเมื่อคืน
อืม
เบอร์เบอร์เบอร์
อ่าทางไอ้ดึงขึ้นเทิงคุณ
เออเนาะแห้ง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 หูจักได้ลูกก็ยังหูจักอยากได้ย่อกระสอบเข่าต้องย่อได้เด้อ
ไกล
ห่วย
ไอ้อย่างนะไอ้ว่าอย่างนะ
มันไกล
มันไม่ยังไก่นะ
ไกล มันไกลเยอะอะไรอีกวะ
นะเจ้าสิพาปลูกผักปลูกมีบาทนี่ปลูกบ่ได้ระวัง
โอ้
<coughs> นั่น เอาไปน้องลงสีเลี้ยงให้พี่น้องเจ้าป้องปลายเบิ่งนี่เอาไปเลี้ยงเอางามๆเอาเอาถึงสัมภาษณ์ได้ป่านเพราะมันคือมาไปหาหมอหาหมอ
โอ้ได้ลายอย่างนี้บาทนี้
ยับออกรถอาจจะถุงยางนะเอาออกเลยเลี้ยงว่ามีอย่างไรเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเอานอนลงบ่ตัวพี่น้องละ
อืม ให้พวกแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ
ปลาเพิ่นได้อย่างแน่
กับสิเกนปลากระป๋องกระพุน
คนขึ้นมาคนนะเพื่อนเพิ่นฮักนี่เป็นโทษเด้อนี่เนาะ
เจ้าสิขัวใส่ไข่ ขัวใส่อัน
บ่ฮักบ่ฮักบ่ตัวบี้
น้ำมันพืชเวลาวะมึงนะ
อันเลี้ยงให้บ่ตัวบี้สิมานั่งสัมภาษณ์ว่านี่ผมเบิดเลยป้อผมกินรอบนี้หลายสิอยู่ประมาณสองเดือนบ่ได้
สามเดือนสี่เดือนที่ว่า
ได้บ่ได้สามเดือนสี่เดือนพู
ประมาณนั้นแหละ
โอ้โห
อืมประมาณนั้นแหละ
เออนั่นแหละบ่ตัวบี้อืม
ปลากระป๋องละสามแพ็คโหมาทุกสามสิกิน
อืม อืม
นุ่มอีกบ่นี่
แม่น
มาทุก
เรียงให้เต็มที่ไปเลยทน
การตั้งเอื้อเพิ่นสิขึ้นได้
ขึ้นมาเลยวัน มาทางหน้าพี่มาทางหน้าพี่พี่
หึ
ใส่กระสอบมันก็ได้ มีนาเชียอยู่มาสำรวจดูสาวัน
มี
บ่มี
มี ยังบ่ได้กวดซ้ำ
อ้าวเบิ่งแล้วบ่จังว่าบ่มี
โอ้ย
คนจะห้ามน้องอีกแล้ว
อ้าว
หยิบขึ้นมาก่อนบ่เป็นหยังดอกบ่ต้องห่วงน้องดอก
นอนอยู่นี่แหละทำกันเลย
อืมสินอนอยู่นี่แหละ
น้องไม่ได้ดอก
หืม
เอาอะไรจังวะ
อ้าว
บนนี่ถูกถูกสีนี่ ไปนั่งข้างอ่ะไป แต่ละสองเดือนพอกินได้พอนะ
ทุกสองเดือนกับบด
โอ้เนาะโจกินเข่งอยู่
บ่บดบ่
เออ
อืม
บ่เบิดก็สิมากินน้ำเนาะบ่าวตัวบี้เนาะ
อืม
แม่นลอตเตอรี่ก็
สิมาให้กินน้ำสิสิต่ออยู่บ่
เป็นเพื่อนไปเลย
เคยกินน้ำอยู่บ่
น่าที่ดินอยู่เลยโดยกินกินก็ได้
กินก็ได้
อืม
ทางน้องชื่อ
กินก็ได้เพิ่นน่ะนะ
ไอ้ฮัก
อ่า
ไอ้ฮักไอ้ฮักน้องชื่อ
อ
อืมื
ม
เออหักหักน้องซื้อ
เออ
ขอบบุญขอบคุณเพนดูบ่านี่ขอบบุญขอบคุณเพนดู
ปวดนั่งท้องแล้ว
หืม
ฮะ
ปวดนั่งท้องเลย
ปวดนางท้อง อ่าไม่ลูกสิออกแล้วบ่บ่านี่เอาขอบบุญขอบคุณไปมึงดู
ปวดนั่งท้อง
เดี๋ยว
เอา
นั่งรถอีกแล้ว
โอ้นั่งรถ.
นั่งลาย
ไก่เนาะกระแตบ้านคือ
ป้าคงกินกะไรอีหลีรอบะ
ว้าวจะไอคักแล้วนั่น
จัก
เต็มคาราเบลเลยนะบอตบี
แมน
อืม
โอ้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 
เพื่อนก็ห้อมไปรีแล้วพี่น้องเอ้ยเอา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 มาบอตบีเอาไปเอาเลยเอาเอาป้าขักเลยเอาไปดิคนตกห้ามไปดิเอาเอา
ฮอนฮอนฮอน
จะเบิ่งสว่างผูกคอยถ่ายคลิปเบิ่งสว่างเอาเบิ่ง
นั่นแหละ
คอยถ่ายคลิป
ไป
เอาคอยเบิ่งมุมกล้องเลยมันหอมเลย
เฮ้ยเนาะก็มาฮอดมาถึงเพิ่นมามาส่งเพิ่นเรียบร้อยเนาะ
ดีใจอยู่บ่สวรรค์เอ้ย
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
อยู่วะ
ดีใจหลายบ่
ยังว่าน้องๆท่านได้หรอก
เป็นหยังวินหัว เอาแล้วบานแม่ลูกสิออกแล้วบ่บานนี้นมเนย
แม่งก็เออคือว่าวินหัวฉันบ่โอ้เพิ่นกะเนาะก็มาแต่รถไปใหม่
ชีว่านมเนยนี่ปลากระป๋องไข่เนาะขอบบุญขอบคุณเลยหักเนาะอยู่ทางอเมริกาเนาะเอ้ยหักไอายหักเนาะเพิ่นกระเบิ่งแง่งดูแลเฮาเนาะให้เขาให้นะอ้าวสามชีวิตประทันซะพี่น้องเอ้ยเออเฮากับบ่บ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่นเลยเนาะนั่งลงไอ้สิง
เออเห็นเจ้าของโกอยู่น่ะ
อืมนั่งลงนั่งลงนมนมนมเนยขนมนี่ให้เมียกินเด้อผัวบ่ต้องกินเด้อนี่แหละ
อืม
บำรุงกับลูกกับเมียพ่อเข้าใจหรือบ่
แม่นแม่น
เออ ดีใจบ่มื้อนี้
ดีใจหลาย
ไปได้ได้ไปกวดความรู้สึก
ภูมิใจ ภูมิใจพ่อ
ภูมิใจพ่อโอ้
ดีใจภูมิใจ
ภูมิใจพ่อ
เกิดมาบ่เคยคิดเคยพัน
ดีใจ บ่เคยพันตัวนี้อีก
ว่าสิมีคนหักเมตตาเฮาเนาะ
แม่น
ให้สิให้เฮาไปกวดตาเนาะเสียเงินเสียคำหลายพันว่าซั่นซะ
แม่น แม่นแม่น
ค่ะบ่ได้ผู้ใหญ่ใจดีกะบ่มีมื้อนี้แม่นบ่
แม่นแหละ
ว่ามึงดูขอบใจเพิ่นดูเอาอันยาสระผมให้พี่น้องเบิ่ง
ถ้ามาหมอกทำน้ำมันเนาะแพง
เออค่าน้ำมุกค่าน้ำมันค่ากินค่าอยู่
น้ำมันก็เติมชานเทื่อค่ะ
เออน้ำมันก็เติมสามเทื่อผู้แตงสีฟันก็มีพี่น้อง
มันก็เติมชามเทื่อแล้วอะ โอ้
นี่จะจอด
อัน
เนาะเพิ่น
รถจอด
ยาสีฟัน
นับอยู่บ่จังว่าเติมชามเทื่อ
เจ้าคือหัวเติมสามเสือ
แผบกระทงบักใหญ่
อันน้องหินหินแต่น้องจอดรถนะ
เอ อ
อืม
อวยพรเพิ่นดูอวยพรเพิ่นดูป่ะนี่
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งหน้าก็ได้บัดนี้
น้อง
ว่าไม่เจ้าฮะ
อวยพร
อ้าว
อ้าววันนี้
เอาว่าว่าเขาซ้อนอยู่มาเศร้าคะเนี่ยอันว่าบ่เป็นเลยสิเอาคืนเมื่อได้ป่ะนี่
อืม
เว้าก่อนเว้าก่อน
เดี๋ยวบาตวบี้เก็บขึ้นรถคืนได้ขันว่าบ่เป็นนี่
อืม เว้าดู
สบายดี อยู่ดีมีเฮง
อืมเอาเว้ารถ
<coughs> สบายดีอยู่ดีมีเฮงสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวย
อืม
อานาจะเจ็บจะไข้ความไข้อย่าให้มี
โดย
อืม
สวัสดีบ่
ไปใส่มาได้ใช้กันสะดวกสบาย
อืม
สบายใจ
ขอให้ปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
อืมแม่นความเราสบายใจ
ปวดหักนี่
อืม
ปวดฮะ
เหมือนเอื้อยเพิ่นเมารถบ่
เมารถบ่หรือว่าแพ้ท้อง
มีว่าจะดมมาสว่าง เอาจะดมให้เพิ่นแน่
เบิ่งอยากเบิ่งเบิ่ง
ของเฮากับมี
มีอยู่บ่
เอาให้เพิ่นแน่ให้เพิ่นดมแน่
เอาไว้อยู่ไหน
เอาให้เพิ่นแหน่ไอ้สิง
โอ้เนาะ บ่กวนเพิ่นให้พักผ่อนก่อนซั่น
อ่ะ
อืม
จะหักบ่
ปวดหักมันจะหักปวดหัก
อืมเครื่องก็เต็มเลยพี่น้องผม
ป้า หลายอย่างเนาะ
ปวด
โอ
ตัว
ปวด้หักเด้อ
ยุ่งก็
อืม
แข้งขาหน้าตา
เป็นเท่าไร แพ็คสลายอยู่
แข้งหัวเฮา
บ่ได้บ่ได้ตกละ
นมกระสองแก๊สบ่
โอ้แม่นแม่น
กินได้กินได้สองเดือนเพิ่นว่าบ่ตบี
โอ้โธ่
ของเพิ่นก็ได้
มื้อหนึงนี่กินจักกล่องเอ้ย
พักหลายๆเพิ่นคือเพิ่นว่าเพิ่น
กินจนเปิดพอแล้วเนาะเอื้อย
โดย
กินจนเปิดพอแล้ว
กินได้อีกสองเดือนโอ้ อีกเดือนที่สามก็แม่นได้เห็นหน้าลูก
แม่น
เห็นบ่อยสิ
ยังไหวกำลังส่องหาอยู่
อืม
โอ้
อ่าหลายอย่างเนาะเบาตัวบี้เอิ้งค่ะ
อืม
แม่นแม่นโอ
ข้าวสารอาหารแห้งไข่กระซองแตะปลากระป๋องกระสามแพ็คสี่แพ็คเนาะทั้งมี
้ โดย
เคยมีคนมาซอยเรือหลายสำนีอยู่บ่เออวัน
ก็บ่มีแล้ว
บ่มีเนาะ
โดย
มีแต่ส
บ่หลายๆซำนี้แหละ
บ่เคยหลายสำนี้
มีแต่บัหลายเนาะ
โดย
อืม
มีแต่เอื้อยหักให้มาเนาะ
โดย มีแต่เอ้ยฮัก
อืม
ชาวลายชาววางชาวกื่มตูวี่อะไร
อืม
เด้อ
ดีใจบ่
บ่เห็นเด้อบ่มีเด้อ
โดยคดีใจอยู่
วางเอาไว้ในจะดมจ้ะนะ
เดี๋ยวยังบ่มีแหงเว้าเมารถเลย
โอ้โดยโดยบ่เป็นหยังเอื้อยอ่ะ
บ่เป็นหยังไอ้สิงเอามารถเจ้านะมานั่งกับเมียพี่มาบีบคั้นเอาเรานี่เรามาวินรถนี่
แมนแมน
เป็นพ่อคนหรือบัดนี้ต้องรู้จักแข็งแห้งปลูกผักปลูกมีเด้อบัดนี้ต่อไปเด้อ
อ่า
ว่าอยู่
อ้าวอย่ามอง
มามามาเอาอย่ามองนี่เอาเอาแล้วคือแกะบ่ได้บัดนี้พี่น้องอย่ามองกาถ้วยทองไปก่อนเอา
ไปเพิ่นเลยลูก
เอาเอานี่เอา
กาถ้วยทองหมดเลยนี่
กาถ้วยทองเด้อดมเอาเด้อเอา
โดย
อืม
ขอบใจ
เอาเอาไว้ดมเด้อเอานี่เอาไว้นี่เพื่อแต่
อืม อื
สิว่าพังเด้อบัดนี้เด้อสิว่าสู่พ่อแม่พี่น้อง
ม
FC พังเด้อบัดนี้เด้อทำ
สรุปอาการบ่
อืมสรุปอาการเด้อบัดนี้เด้ออะดมก่อนดมอย่ามองก่อน อืมมีแห้งบ่ดมแล้ว
เป็นจังไดชื่นใจบ่
หอม
กินมาแล้วบักม่วงอ่ะ
เนี่ยผู้ใดจะอยู่รถบ่จ้ะ
โอ้ยเอามาให้กินเนาะเทื่อเพิ่นหายเมารถเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
เอามวมให้กินใส่เมารถพังเด้อสิเว้าบ่สิง
โดย
กับน้ำ
อันสิว่าพังเด้อ
โดย
แต่กวดแล้วสวรรค์ก็กวดแล้วเนาะ
โดย
โดย
สวรรค์นี่ก็เคยใส่เลนตามาแล้วท่านหมอเพิ่นเอ็กซเรย์เบิ่งเพิ่นกวดเพิ่นส่องกล้องเบิ่งนะแต่ว่าของบ่สิงนี่เป็นแบบว่าเพิ่นถือขี้ฝุ่น
กินกินให้ให้เช้าเมา
และเพิ่นซีเพิ่นขยี้ตาแหละมันก็เลยไปบาดกับแก้วตาเพิ่นก็เลยให้ตามัวหน่อยนึง แต่ก็บ่ได้บอดอ่าเข้าใจบ่
โดยเข้าใจ
เออเจ้าก็เป็นคนแบบว่าบ่แม่นคนตาบอดเด้ออย่าเอิ้นว่าตัวเองเป็นคนตาบอดเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ตาฟางบ่
สวรรค์กะใส่เลนตาเรียบร้อย อาจจะเป็นที่สายตาสั้นแล้วก็จอประสาทตาเพิ่นอยาก
จะเสื่อมบ่
แม่นแต่ก็ใส่ชีวิตใส่ชีวิตได้ตามปกติ คือคนทั่วไปเฮาจะเอิ้นว่าเฮาเป็นคนตาบอดเด้อ
โดย
เฮากับตาบ่ได้บอด แต่ว่าพางหน่อยหนึง
โดย
สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เฮ็ดเวียกได้
ได้ปกติ
ปกติจังไหนต่อไปได้ลูกออกมากะเลี้ยงลูกก็ต้องหูจักทำมาหากินปลูกผักปลูกมี
แม่นเข้าใจ
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบนี้
ความขอบใจหลาย
เฮาสิไม่เฮ็ดให้แบบ มาเป็นภาระของสังคมตลอดบ่ได้เข้าใจบ่อ้าย
เข้าใจแล้ว
เพราะว่าหยัง ทุกคนกะ มีเวียกเนาะเจ้ากะมีเจ้ากับต้องอาหูจักทำมาหากินเฮ็ดเวียกสั่งสั่งสาตัวเองกับเมียกับลูกนี่แหละที่มีลูกได้ซะ
โดยโดย โดย
เอ้ยหักซ้อนจือบ่วานี่
จื้อ
อ่าสั่นแล้วเพิ่นก็หักเฮาซำนี้แหละ มาซอยมาเรือเฮาซำนี้แล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดเอาเองดูแลตัวเองแบบนี้เฮาสิมาให้แต่คนมาหามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
เป็นไปบ่ได้ว่า
อืม
สู่ชนตัวเองสู่ตัวเองนั่นแหละ
อืมนั่นแหละโอ้จบรีสูตัวเองเพิ่นว่านอกจากว่าเพิ่นโดนๆเพิ่นหามาเบิ่งมาแยง
แม่น
โดนๆจากสิมาเทื่อนึงค่ะเพิ่นอยากให้มาค่ะเพิ่นบ่ได้ให้มาก็บ่ได้เข้ามาดอก
โดนๆจากมาจอบเนาะสาวกึม
แม่น
โดนๆจึงมาจอดเทื่อหนึ่งปีหนึ่งมาเทื่อหนึ่ง
อืมแล้วแต่เพิ่นให้มาก็มาเพิ่นบ่ให้มาก็คือสิบ่ได้มา
บ่บ่ว่าดอกให้ให้ให้มาบ่แล้วแต่
เกิกก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นใช้เวียกเฮาอืม
อันนี้ว่าแล้วแต่ผู้ใหญ่ แล้วแต่ผู้ใหญ่อะ
ถ้าผู้ใหญ่บ่ให้มาก็บ่ได้มาดูแล้วเฮาก็
แม่นเพราะฉะนั้นอ้ายกับเอื้อยต้องช่วยเหลือตัวเอง
แม่นแล้ว
อืม
สู่สนเอาอันใดที่เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเอา อันใดที่อันผักหญ้าอันที่ปลูกได้ก็เฮ็ดเอาเพราะอันใดที่เฮ็ดเป็นหั้นนะ
แม่น
แม่น
อันใดที่เกินกำลังเฮ็ดบ่ได้เฮาเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บ่เฮ็ดเนาะ
แม่น
เฮาก็สิเป็นพ่อคนแหละ คือเพิ่นเว้าหั่นแหละเฮาบ่ไปขอแล้วเฮาก็มีมือมีตีนเฮ็ดไปหั่นแหละ แม่นล่ะวะไอ้สิง
แม่นเลย
อืม
เป็นทั่วเลย
วินหัวอย่าดมอย่าบดมอย่าดมค่ะน้ำเมียเจ้าค่ะซำนี้ได้เพิ่นเพิ่นเมตตาเจ้าสองคนน่ะบ่เคยไปกินอาหารเพิ่นก็ให้พาไปกินก็ได้กินแซ่บบ่
มันนี่แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลาย
โอ้แซ่บหลาย
โดยข้าวจี่กับบด
ได้ก็ได้ก็ได้ห่อมาอีกเนาะ
เขา
โดย
เขาเขาจีก็ได้อีก อันนี้บ่ห่อมานี่บ่
แม่นเป็นผัดซีอิ๊ว
อืมผัดซีอิ๊วอืม
แม่น
ข้าวจี่กับบดไปกินข้าวผัดต่อ
อื
โอ้ทั้งข้าวผัดทั้งผัดซีอิ๊วเนาะ
ม
โดยข้าวผัดแซ่บแซ่บหลายข้าวจี่ก็แซ่บ
อืม
บด
อืม
หาได้ไปกินข้าวผัดข้างนอก
อื
ครั้งแรก
มครั้งแรกในชีวิตเนาะ
โดย
โอ้ย ขอบบุญขอบคุณเนาะไอ้หักไอ้หัก
อืมทางเอื้อยเด้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นละบ่
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นด้วยวันวันนี้สิเมื่อปะได้บัดนี้
แม่น
เอาไหม
เอาไผเว้าก็ได้
ผัวเว้าได้กินหยังเมีย
ยังเมียเลย
ว่าเป็นหยัง อ่ากินน้ำรองคอก่อนเพิ่นว่า
อืมว่าผมดูบัดนี้
คอมันจะได้เว้าเสียง
อืม
เดี๋ยวว่าเสียงใหญ่ได้อหะติเดี๋ยวว่าเสียงใหญ่สิสว่างแล้ว
เสียงสดใส
เรามาผมดูว่าอ้อจากความรู้สึกตัวเองรู้สึกตัวเองรู้จักดู
แม่นเอาความรู้สึกของเอื้อยโลด
ให้เพิ่นประทับใจผมดูให้เพิ่นดีมุกดีใจผมดูลองดูค่ะ
อืม โอ้โห
ฮัน
เจ้าจะว่าโชว์ค่อยเนาะสิ
อืมเราเมารถบ่เป็นหยังเออบ่เป็นหยังอะอะเพิ่นเมารถเนาะเอาพักผ่อนซะเด้อซะเด้อเมารถบ่จะเมารถบ่เออนอนบ่นอนบ่พักผ่อนบ่
น้องเอ้ยยังไข่เครื่องอยู่นะเอ้ยยังไข่เครื่อง
จะคลายเครื่อง
ไข่เครื่อง
โอ้
โอ้จะคลายเครื่อง โอเคสะอะเดี๋ยวสกึมกสิได้ขอลากลับก่อนเนาะอย่าไปพักผ่อนซะเออเอาเอ้ยอ้ายก็สู้ๆเด้อบัดนี้เด้อ
แม่นก็สิบ่รบกวนเนาะ
โดย
นี่แหละบ่เพิ่นพาไปกวดไปยังเบิดเลยเด้ด็อกเตอร์ก็ว่าสุพังเลยเด้
โดย
อ่า
จื้อว่ายาอันเจอตานะของผัวของเมียนะ
จืออยู่ จืออยู่ครบ
สบายถือของไผของมัน
อืม
ถือของไผของมันไว้เด้อจังบ่
โดด
โดย
จื้อเด้อจังหน่อยไปสิลงกัน
โดยอยู่น้ำเจ้าแล้วก็สิ
อืม
อยู่ในนั่นน่ะ
อ
ความคืวามความน้อย
ม เจ้าก็เบิ่งเบิ่งแย่งเมียเจ้าเด้อบัดนี้เด้อ
เจ้าความใหญ่ โดยโดย
อย่าให้เมียสักเครื่องได้ยินบ่
โดย
จะใส่ถุงใหญ่บัดให้
ซัก
อืม
เมียซักเกือบได้แล้ว
ซักไผซักมันเด้อเพราะว่า
สวดเมียเด้อบัดนี้เด้อบ่แล้วก็ให้ผัวแล้วสวดเนาะอืมสักเมียเนาะ
บัวได้ซัก
โดย
ซักเมีย
<laughs> ให้ผัวสักเครื่องให้เมียบัดนี้เด้อเข้าใจแล้วบ่
เข้าใจแล้ว
เออ เป็นพ่อคนเลยจะให้เมียสักเครื่องได้บัดนี้ได้จะได้เอื้อหักมาสืบพ่อว่าอันให้เมียสักเครื่องแล้วระวังงานเข้าเจ้า
มันเข้ามา
อืมงานเข้าอืม อืม
อ่ะฝนก็สิตกอีเดี๋ยวฟ้าห้องหึ่งหึ่งอ่ะสบายดีซะเอ้ยสิกลับก่อน
สบายดีไหม
โดยสบายดีชาวกื่มชาวลายตุบี้
ไปอีก
ไอ้ฮักไอ้ฮัก
เอ้ยครับ
เว่าด้วยพอดีไม่แห้ง
เขาอยู่ดีไม่เขาเป็นอยู่ดีไม่แห้ง
สุขภาพแข็งแรง
เขาสุขภาพแข็งแรง
ค้าขายร่ำรวย
ค้าขายร่ำรวย
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ
และจะผักข้า
ปราศจาก
ข้าจะจาก
โรคภัยไข้เจ็บ
โรคข้าข้าเจ็บ
ข้าน้อยข้าน้อยอวยพรบ่เป็นกะขอโทษขออภัยเด้อว่าสิ
ข้าน้อยก็อวยพรมาเป็นขอโทษขออภัยเด้อ
สาธุเอา
สา
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้ง
ธุ
เออ
ให้เพิ่นได้บุญได้หลายเด้อว่าสิเอาลืม <laughs> โอเคพ่อพี่น้องอะประมาณนี้เนาะสกึมกับสิได้ขอลาพ่อพี่น้องกลับไปก่อนเนาะพบพ่อกันคลิปหน้าขอมกขอบใจพ่อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน ที่ว่าให้กำลังใจเนาะแล้วก็ให้เฮามาเป็นสะพานบุญเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่มีเอยหักไอหักกะบ่มีมื้อนี้เนาะบ่มีค่าน้ำมันรถบ่มีค่ากินค่าอยู่ค่าเดินทาง ทุกสิ่งทุกอย่างก็มาจากพวกเพิ่นนั่นแหละไอซิงเนี่ยมาดูสิได้เมื่อก็ได้อสบายดีเอ้าสบายดี
สบายดี
อืม
อย่างเงี้ยอ่า
สกึมกับขอขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนที่เฮาเป็นสะพานบุญเนาะให้เฮาเบิ่งแยง
อืม โอเคกลับกันเด้อ
โดยสบายดี
ดูแล
โดย
ไปกิน
ขอบคุณ
สบายดี
ข้าวกินน้ำค่าน้ำมันรถค่าไปค่ามากันย้อนพวกเพิ่นถ้าบุญพวกเพิ่นกับบุญพวกเฮาเนาะถ้าสกึมว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับคนเนาะเพิ่นกับบ่แม่นว่าตาบอดแต่เป็นตาฟางเห็นตาสัตว์เนาะค่ะๆก็อยู่ในโหมดของคนพิการแหละพี่น้องเกี่ยวกับสายตาอะไรค่ะไปกวดก็ได้ เพราะว่ากับบ่ค่อยปกติคือคนทั่วไปสายตาเพิ่นไปกวดแล้ว แต่ก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เพิ่นว่าเห็นอยู่เพราะฉะนั้นด็อกเตอร์ว่าเฮาก็เออดีใจเนาะที่ให้ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้เฮาไปสะพานบุญแล้วก็ได้ไปกวด ได้ไปเช็คละเอียดก็ฮู้แล้วบัดนี้ก็ถ้าผู้ใดอยากช่วยเหลือผัวเมีย อ่ามีปัญหาเกี่ยวกับสายตาก็ยินดีที่เราเป็นสะพานบุญเนาะเขามาซอยมือเรือเพิ่นได้ตลอด แต่คะแนนว่าเพิ่นบ่ได้ใส่กับบ่ได้มาเฮาก็มีค่าเดินทางเนาะเพียงเนาะได้แต่เป็นสะพานบุญให้ทุกคน ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาเบิ่งมาชมให้กำลังใจสาวกื่มและทีมงานให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเนาะเอ้ยหักอายหักที่ทางอเมริกาที่เฮาเป็นสะพานบุญก็ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองในทุกสิ่งเนาะสาวกื่มกะอวยพรไปหลายเลยพี่น้องเอ้ยจนบ่มีคำใดสิมาสรรหาเลยปลาบปลื้มใจซาบซึ้งใจที่เพิ่นให้ความหักความเมตตาพวกเฮาเนาะ โอเค คลิปนี้กสิได้ขอลาไปก่อนกสิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี